สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ วันนี้มาพบกับหวยฮานอย ของพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนกันอีกนะ วันนี้ฟันเน้นๆตัวเดียวเหมือนเดิม วันนี้ล็อกไม่เป็นไร พรุ่งนี้เอาคืนจ้า มั่นใจมาก สูตรนี้ไม่เคยพลาด ถ้าไม่ได้เจอหวยล็อก เริ่มจากฮานอยธรรมดากันเลยนะคะ ตัวเดียวเน้นๆเลย เน้นไปเลย มีเท่าไหร่อัดใส่ให้หมด นี่ เห็นไหมคะ ชอบไหม แหม ปากกามันไม่ค่อยดีนะ เน้นไปเลยเพื่อนๆ ตัวเดียวแค่นั้นเอง ไม่ได้ทุนเยอะอะไร ใช่ไหม เออ ถ้าเลขหลายตัวเหมือนคนอื่นเขาดี นี่ สามตัวตรงๆ ใส่ตัวนี้ไปเลย เพราะอะไร วันที่ ยี่สิบหก ออกอะไร สามหนึ่งหกห้าห้า วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ออก สองสามหกเก้าศูนย์ มันเอา สามหก ของเมื่อวานเห็นไหมคะ ตัวหน้ากับตัวหลังลงมา พรุ่งนี้มันอาจจะตัวหน้ากับตัวหลังลงมา แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราต่างหากที่เราคิดได้ ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะ แต่บังเอิญ บังเอิญ ก็เลยเขียนให้ดูว่าเนี่ย เออ ความเป็นไปได้ อ่า แล้วก็มีนอยพิเศษ นอยพิเศษไม่ค่อย ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ นอยเยอะเกิน อ่า นอยพิเศษนะคะ คนชอบนะ สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า สองเจ็ด สอง เก้า เจ็ด อ่ะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเลขจะเยอะหน่อยหนึ่ง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า จด จดตามนะคะ อย่าลืมนะ พรุ่งนี้ห้ามลืมนะคะ นอย วี ไอ พี วันนี้ล็อก ถ้าคนที่ดูไลฟ์สดจะรู้เลยว่าวันนี้ หัวแตกมากนะ ล็อก สองสามค่ะ สามหกค่ะ ห้าสี่ค่ะ สองหกจ้า สองสามหก อืม ฮานอย วี ไอ พี หรือใครจะเล่นแค่นอยธรรมดาอย่างเดียวก็พอนะ แต่ว่าถ้า ให้แอดแนะนำก็เล่น ธรรมดาอย่างเดียวดีกว่า เม็ดเดียว เน้นเน้น ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีเลขดีๆ มีสูตรดีๆ มีอะไรเงี้ยจะเอามาแบ่งปันให้อีกเนาะ ก็รวยไปด้วยกัน คุณรวยเราก็รวย คุณถูกเราก็ถูก คุณไม่ถูกเราก็ไม่ถูก วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ